กรรชัยลั่นมีเงินก็ไม่กิน หุ้นส่วนร้านดังเหยียดคนดราม่าแจ็คแปปโฮ จากกรณีแจ็คแปปโฮ ยูทูบเบอร์สายเกรียนที่ทำคอนเทนต์ ยืนเหยียบไปบนบาร์ร้านโอมากาเสะแห่งหนึ่ง จนเกิดดราม่ากลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์สนั่นโลกออนไลน์ กระทั่งเวลาต่อมาแจ็คแปปโฮได้ออกมาชี้แจงดราม่าผ่านทางไลฟ์สดเฟซบุ๊กชี้แจงว่าที่อยู่ในร้านเป็นพวกเดียวกันหมด และไม่ได้ขึ้นคนเดียว ในงานมีหลายคนที่ขึ้นไปเหยียบบนโต๊ะซึ่งคลิปที่หลุดออกมาในโลกออนไลน์ เป็นเพียงแค่คลิปตัดต่อเพียงบางส่วนเท่านั้น แล้วก็มีคอมเมนต์ว่า ไอ้แจ็คนิสัยไม่ดี กูถามหน่อย เวลากูทำความดี มึงไม่เอาไปลง มึงไม่เอาไปแชร์ กูว่าแล้วทำไมประเทศไทยแม่งล้าหลัง ก็มีพวกอย่างพวกมึงนี่แหละ พวกหนักโลก คิดแง่ลบว่าไม่ทำตามประเพณี ไม่ทำตามวัฒนธรรม ขณะที่ทางร้านก็ออกมาขอโทษ พร้อมยืนยันว่าจะปิดร้านทำความสะอาดเปลี่ยนโต๊ะใหม่ แต่กลับกลายเป็นดราม่า เมื่อหนึ่งในหุ้นส่วนออกมาคอมเมนต์ในเชิงเหยียดลูกค้า งานนี้หนุ่มกรรชัยได้นำเสนอข่าวดังกล่าว ในรายการข่าวใส่ไข่ ก็ได้แสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ว่า แนะนำให้แจ็คแปปโฮขอโทษ เมื่อมันพลาดก็ขอโทษ ไม่ต้องไปสวนเขาหรอก ขอโทษก็จบ ผิดจริงๆก็ผิดก็ขอโทษไป ในส่วนของมุมร้านอาหารที่คอมเมนต์แบบนั้น ไม่ได้กินเงินผมแน่ ผมกินปลาดิบไม่เป็น ผมคงไม่ไปงานบริการพูดแบบนี้ไม่ได้ เหมือนการเหยียดคน คุณต้องขอโทษลูกค้าด้วยซ้ำ ไปบอกว่าคนพูดไม่มีเงินไปกิน ที่บอกว่าคนที่ด่าไม่มีเงินไปกิน คนที่ติไม่มีเงินมากิน ได้แต่กดคีย์บอร์ดอยู่บ้าน ผมด่าตอนนี้ได้ไหม แล้วผมจะบอกว่าผมไม่กิน ผมก็มีเงิน แต่เจอคำพูดแบบนี้ ผมไม่กินนะ เหยียดคนอื่นได้ยังไง คิดว่ารวยอยู่คนเดียว ตลก ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ